พึ่ง ฉันไม่ใช่สเปคเหลียงว่ะ ตอนนี้พวกเรามาช่วยกันทำงานกลุ่มที่มีแค่เราสองคนใต้อาคารเรียน เริ่มทำงานไปได้สักพัก ฉันก็พูดกับพึ่งด้วยน้ำเสียงหงอยๆ อืม พึ่งตอบฉันนิ่งๆ โดยไม่มองหน้ากัน พร้อมกับทำงานต่ออย่างไม่ใส่ใจ อืม แค่เนี้ย ฉันพูดเสียงสูงใส่เพื่อนสาวที่ดูไม่สนใจฉันที่กำลังเศร้าเอาซะเลย เอาแล้วจะให้ทำยังไง ที่แกบอกว่าตัวเองไม่ใช่สเปคเขานี่หมายถึงเพศสภาพหรือเปล่า ถ้าใช่ก็แปลว่าเขาไม่ได้ชอบผู้หญิงไง พึ่งวางปากกาลงแล้วมองหน้าฉันอย่างกวนๆ ฉันรู้ แต่ ฉันถอนหายใจออกมาอย่างคิดไม่ตก ตั้งแต่วันที่ไปติวคณิตกับเหลียง ฉันก็เก็บเรื่องนี้มาคิดอยู่ตลอด ฉันไม่รู้จริงๆว่าต้องทำยังไงต่อไป ในหัวมันตื้อไปหมด ถามตัวเองสิว่าแกอยากทำยังไงต่อ ความจริงนะไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าเขาจะชอบเพศไหนยังไง ถามใจตัวเองดีกว่าว่าอยากอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหน อยากเป็นเพื่อนกับเขาแบบนี้ อยากบอกให้เขารู้ อยากตัดใจจากเขาไหม หรืออยากชอบเขาแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ หรือไม่ก็อยากจีบเขาหรือเปล่า แกต้องเลือกเองเลยว่าอยากทำแบบไหน เห็นท่าทางฉันไม่สู้ดี พึ่งเลยวางงานที่ทำอยู่แล้วหันมาพูดกับฉันด้วยน้ำเสียงจริงจัง จีบเหรอ ฉันจะมีโอกาสทำให้เธอชอบฉันได้ไหม แค่ฉันไม่ใช่ผู้ชายก็แพ้แล้ว นั่นคือเรื่องจริง ฉันไม่มีหวังเลย ถึงจะบอกว่าไม่ต้องสนใจว่าเหลียงจะชอบเพศไหน แต่ถ้าฉันไม่ตรงสเปคเธอ มันก็ดูจะเป็นการยัดเยียดความรู้สึกของฉันให้เธอมากเกินไปหรือเปล่า ถ้าฉันดื้อดึงที่จะจีบเธอต่อไป อืม ก็จริง คิดภาพแบบมีชะนีด้วยกันมาอ่อยฉันนะ ฉันก็ขนลุกแล้ว อุ๊ย มันไม่ได้อะ ไม่ไหวไม่ไหว พึ่งพูดพร้อมกับทำหน้าแหยงๆด้วยน้ำเสียงกวนๆ เพื่อไม่อยากให้เพื่อนสาวของเธอเศร้าใจเกินไป อืม ขอบใจนะ ฉันเห็นภาพขึ้นเยอะเลย ฉันประชดพึ่งกลับไปอย่างเซ็งๆ นอกจากจะไม่เห็นใจฉันแล้ว นางยังยักไหล่อย่างไม่แคร์แล้วหันกลับไปทำงานต่อ ปีหนึ่งเทอมหนึ่งผ่านไป หลายๆอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ผลการเรียนฉันออกมาเป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่ง ส่วนพึ่งเยอะกว่าฉันหน่อย ฉันคุ้นชินกับเพื่อนๆคนอื่น คุ้นเคยกับสังคมและค่านิยมของที่นี่ รวมถึงแผนการเรียนของสาขาฉันเอง หุ่นฉันลดลงมานิดนึง ฉันเปลี่ยนสีผมจากสีดำเป็นสีน้ำตาลอ่อน แล้วก็ตัดผมสั้นทรงบอยริช ก็ออกจะแมนหน่อยๆ แต่ฉันรู้สึกว่ามันคล่องตัวดี เรื่องเหลียง ฉันเองก็ยังไม่ได้บอกกับเธอไป ฉันไม่มีความกล้าสักนิด ไม่มั่นใจอะไรเลยสักอย่าง จะบอกว่าฉันเห็นแก่ตัวก็ได้ที่เข้าหาเธอในฐานะเพื่อน แต่เจตนาจริงๆมันมากกว่านั้น ฉันรู้ว่าเธอไม่เกลียดฉันหรอก แต่ก็บอกไม่ได้ว่าระหว่างเราจะยังเหมือนเดิมไหม ถ้าฉันบอกเธอไป กลัวว่าตัวเองจะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงไม่ไหว ฉันเลยไม่คิดที่จะเสี่ยงในตอนนี้ ฉันที่นั่งคิดเรื่องเหลียงอย่างคนปลงไม่ตกในห้องพักตัวเองก็ต้องชะงักไปเมื่อมีเสียงข้อความเข้าจากโทรศัพท์ เป็นเหลียงนั่นเอง นึกถึงก็ทักมาเลยแฮะ ปาริส บริจาคเลือดกันไหม ฉันเปิดอ่านแล้วตอบกลับเธอไปทันที เอาสิ พึ่งก็ว่าจะไปบริจาคด้วย การบริจาคเลือดเป็นกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยฉันจัดขึ้นทุกเทอม แต่ฉันไม่มีโอกาสได้บริจาคในเทอมที่แล้ว รอบนี้เลยตั้งใจจะไปให้ได้ ดีเลย เพื่อนเหลียงก็จะไปกันทุกคน เธอเองก็ตอบกลับฉันมาในทันที โอเค แล้วเจอกันนะ ฉันปิดท้ายด้วยสติกเกอร์กลับไป ปาริส มาต่อตรงนี้เลย พวกเราจองคิวไว้ให้แล้ว เฟลมตะโกนบอกฉัน หลังจากที่ฉันกับพึ่งกินข้าวเที่ยงเสร็จก็มารอต่อคิวกรอกประวัติบริจาคเลือดที่อาคารใกล้ๆกับโรงอาหาร แต่เหลียงและเพื่อนของเธอก็ได้จองคิวไว้ให้ฉันกับพึ่งไปก่อนหน้านั้นแล้ว เลยช่วยประหยัดเวลาไปได้พอสมควร ใช้เวลาพักใหญ่ๆก็ได้บัตรคิวเจาะเลือด ตื่นเต้นแฮะ ฉันได้คิวต่อจากพึ่ง ส่วนเหลียงเธอได้ลำดับก่อนหน้าไป 3-4 คิว เรานั่งเก้าอี้แยกกัน มีหันมาพูดคุยกันบ้าง เธอดูตื่นเต้นเหมือนกับฉัน เธอก็ยังคงสดใสเหมือนเดิม ฉันคอยแอบมองเธออยู่เป็นระยะระยะ จนถึงคิวเหลียงที่ต้องเข้าไปเจาะเลือด ตามด้วยเพื่อนๆของเธอ พึ่ง และฉันเป็นอันเสร็จกิจกรรม ทุกคนไปกินชาบูกันไหม หลังจากบริจาคเลือดเสร็จ แพท หนึ่งในเพื่อนของเหลียงก็เอ่ยชวนขึ้น เอาสิ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วย เฟรมพยักหน้าเห็นด้วย ฉันหันไปมองพึ่งว่าโอเคหรือเปล่า เพราะถึงทุกคนในนี้จะรู้จักกันหมดแล้ว แต่พึ่งก็ยังไม่คุ้นเคยกับเพื่อนกลุ่มนี้เท่าไหร่ ฉันเลยกลัวว่าเพื่อนตัวเองจะอึดอัดเปล่าๆ แต่พึ่งก็พยักหน้าตอบกลับมา ฉันเลยตอบตกลงว่าจะไปกับกลุ่มเหลียงด้วย ใช้เวลาไม่นานนักก็เดินมาถึงที่ร้าน เมื่อเข้าไปข้างในพนักงานก็จัดแจงที่นั่งให้พวกเราเป็นอย่างดี แกไปนั่งข้างเขาสิ พึ่งกระซิบกับฉันเบาๆ หลังจากที่ได้โต๊ะกันแล้ว ไม่เป็นไรหรอก ให้เขานั่งกับเพื่อนดีกว่า ฉันประหม่าหน่อยๆด้วยแหละ เพราะเพื่อนเธอเยอะเกินไป ฉันทำตัวไม่ถูก เบื่อพวกมีแฟนจังเลย มากับเพื่อนก็พักก่อนไหม ยังไงก็กลับไปเจอกันอยู่ดีป่ะ นั่งกินไปสักพัก เพื่อนเหลียงคนหนึ่งก็พูดขึ้น เพื่อนเหลียงมีทั้งหมด5คน รวมกับเหลียงด้วยก็เป็น6คน มีเฟรม แพท จอย ไอซ์ เปรม แล้วก็เหลียง พวกเขาทั้ง6คนมาจากโรงเรียนเดียวกัน แต่คนละกลุ่ม มีแค่เหลียงกับเฟรมที่มาจากกลุ่มเดียวกัน พวกเธอนิสัยดีน่ารักกันทุกคนเลย อะไรยะไอซ์ อิจฉาก็หาแฟนสิ จะมาแซะฉันทำไมไม่ทราบ จอยพูดเล่นหูเล่นตาใส่ไอซ์ แล้วจากนั้นก็คือเถียงกันยาว ข้อดีของการมีเพื่อนเยอะอีกอย่างหนึ่ง คือหาเรื่องมาทะเลาะกันได้ไม่ซ้ำ ซึ่งมันก็ถือเป็นสีสันในกลุ่มแล้วนะ เปรมเปลี่ยนที่นั่งกัน เหลียงพูดกับเปรมเบาๆ แต่ฉันก็ยังได้ยิน แล้วเดินมานั่งแทนที่เปรมซึ่งนั่งข้างฉัน เหลียงอยากนั่งข้างฉันใช่ไหม ฉันคิดเข้าข้างตัวเอง ฉันที่ดีใจมาก แต่ก็เก็บอาการเอาไว้ หันไปมองพึ่ง มันก็ตั้งหน้าตั้งตากิน ส่วนเพื่อนคนอื่นก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน มีแค่เฟรมที่เหลือบมามองฉันยิ้มๆ แล้วหันไปคุยกับคนอื่นต่อ คิดถึงปาริสจัง สู่ขิตแล้วจ้า ฉันคิดอย่างลิงโลด เหลียงพูดพร้อมกับยิ้มโชว์ฟันขาวให้ฉัน คิดถึงเหลียงเหมือนกัน ช่วงปิดเทอมทำอะไรบ้างหรอ เพราะเธอไม่ค่อยได้อัปเดตชีวิตประจำวันลงโซเชียลเท่าไหร่ ฉันก็เลยอดรู้ไปด้วยว่าเธอเป็นอยู่ยังไง ก็เรื่อยๆ เหลียงก็กลับบ้านไปบ้านคุณยายด้วย ไปเที่ยวสวนน้ำ แต่ส่วนใหญ่ก็คืออยู่บ้านเล่นกับน้องหมาน้องแมว ปาริสล่ะ ปาริสอยู่แต่บ้านเลย ช่วยพ่อทำสวน เลี้ยงวัว ตากแดดจนดำหมดแล้ว ฉันพูดพร้อมกับโชว์แขนที่คล้ำขึ้นให้เหลียงดู น่าสงสารจัง ไม่เป็นไรนะ บำรุงเยอะๆ เดี๋ยวก็กลับมาขาวเหมือนเดิมแล้ว ปาริชผอมลงด้วยใช่ไหมเนี่ย เหลียงพูดพลางมองสำรวจหุ่นฉันไปด้วย ใช่ แต่จะหายผอมก็ตอนนี้แหละ ฉันพูดพร้อมอ้าปากงับเบคอนห่อชีสชิ้นโต เคี้ยวตุยตุยโชว์เหลียงอย่างอารมณ์ดี มา เดี๋ยวเหลียงอ้วนไปเป็นเพื่อน เหลียงเองก็หยิบเฟรนช์ฟรายชิ้นใหญ่จิ้มซอสเข้าปาก พลางหลับตาพริ้มทำหน้าฟินสุดๆ น่ารักจัง ฉันที่มองเหลียงแล้วเผลอพูดสิ่งที่คิดออกมา พอรู้ตัวก็เบิกตากว้างทำหน้าเลิ่กลั่ก ไม่กล้าสบตาเหลียงที่มองอยู่ เพื่อนที่ไหนเขามองกันแล้วทำหน้าตาเอ็นดูขนาดนี้ ชมว่าน่ารักอีก โอ๊ย ไอ้ปาริชเอ้ย ขอบใจ เหลียงก็พอรู้แหละว่าตัวเองน่ารัก เหลียงมองหน้าฉันแป๊บนึง แล้วก็ปล่อยมุกออกมาอย่างไม่คิดอะไร ฉันค่อยๆผ่อนลมหายใจอย่างโล่งอก ที่เธอไม่รู้สึกแปลกๆกับคำพูดของฉัน จากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็นขำให้กับความขี้เล่นของเธอ ชาบูวันนั้นเป็นมื้อที่ทั้งอร่อยและสนุกมาก เรากินกันไปพูดคุยกันไป เพื่อนเหลียงเองก็ทะเลาะกันบ้าง เล่นมุกกันบ้าง เป็นกลุ่มที่มีสีสันสุดๆ พึ่งเองก็พูดคุยกับเพื่อนๆเยอะขึ้น ฉันมองบรรยากาศรอบตัวอย่างมีความสุข แต่ที่ทำให้ฉันรู้สึกดีที่สุด ก็คงจะเป็นหญิงสาวร่างสูงที่นั่งอยู่ข้างๆ ไม่เจอกันเกือบเดือน ต้องยอมรับเลยว่าฉันคิดถึงเธอไม่น้อย แต่ก็ไม่อยากจะทักไปวุ่นวายกับเธอมากนัก อยากให้เธอมีเวลาส่วนตัวกับช่วงปิดเทอมอย่างเต็มที่ พอได้มาเจอกันอีกครั้ง แถมได้มากินมื้อเย็นกับเธอด้วย ซึ่งนี่ถือเป็นมื้อแรกเลยที่ได้กินด้วยกัน หัวใจฉันพองโตและรู้สึกอบอุ่นมากจริงๆ เธอคอยถามนั่นถามนี่ฉันอยู่เรื่อยๆ เพื่อไม่ให้บรรยากาศมันเงียบเกินไป แถมคอยตักนู่นตักนี่มาใส่จานให้ ถ้าเห็นว่าฉันเอื้อมไม่ถึง เธอใส่ใจฉันมาก แล้วแบบนี้จะไม่ให้ฉันชอบเธอได้ยังไงกัน ถึงจะอยู่คณะเดียวกันก็จริง แต่ก็ใช่ว่าจะได้เจอกันง่ายๆ ฉันกับเหลียงเลยพูดคุยกันทางข้อความซะเป็นส่วนใหญ่ วันไหนที่ฉันคิดถึงเธอมากๆ ก็จะขอโทรไปคุยด้วย ไม่ก็ FaceTime คุยกัน ซึ่งเหลียงเองก็ไม่ได้ปฏิเสธ เป็นฝ่ายเธอด้วยซ้ำที่โทรมาคุยกับฉันหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งมันทำให้ฉันไม่รู้สึกห่างเหินกับเธอเลย ต้องเรียกว่าสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆเลยดีกว่า งั้นเอาตามนี้แล้วกันเนาะ แบ่งกันไปหาข้อมูลมาคนละหัวข้อ แล้วค่อยมาช่วยกันตรวจสอบอีกที เพื่อนในกลุ่มที่รับหน้าที่เป็นหัวหน้าพูดขึ้น โอเค ถ้าสงสัยอะไรก็ทักมาถามในแชทกลุ่มได้เลย งั้นแยกย้ายเลยนะ บ๊ายบายทุกคน การประชุมคุยงานสำหรับวิชาสาขาเป็นไปอย่างราบรื่น สมาชิกในกลุ่มแบ่งหน้าที่กันตามความถนัด เมื่อตกลงกันเรียบร้อยก็แยกย้ายกันกลับ ฉันคุยงานเสร็จก็มานั่งรอผึ้งที่มานั่งใต้อาคารเรียน เพราะอาจารย์ใช้วิธีแบบสุ่ม ฉันกับผึ้งเลยต้องแยกกลุ่มกัน นั่งรอสักพัก ผึ้งก็เดินออกมา แกคุยเสร็จนานแล้วหรอ เพื่อนสาวถามฉัน อืม สักพักใหญ่ๆแล้ว ฉันตอบพร้อมกับลุกขึ้นยืน เตรียมตัวเดินกลับหอ คืนนี้ไปนอนหอฉันไหม อยากได้คนช่วยดูงานหน่อย เพราะหัวข้อที่อาจารย์มอบหมายมันคล้ายๆกัน เราจึงช่วยกันตรวจงานได้ไม่ยาก เอาสิ ฉันก็อยากได้คนช่วยตรวจงานเหมือนกัน ตกลงกันเสร็จเรียบร้อย เราก็เปลี่ยนเป้าหมายไปที่หอพักของผึ้งแทน ฉันที่ไปค้างคืนกับผึ้งบ่อยๆ จึงมีของใช้จำเป็นติดไว้ที่ห้องของเพื่อนสาวพอสมควร เลยไม่ต้องลำบากขนข้าวของไปมา เสียงแจ้งเตือนข้อความดังขึ้น ขณะที่ฉันกับผึ้งกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับงานที่อาจารย์สั่ง ปาริสทำอะไรอยู่หรอ เป็นเหลียงที่ส่งข้อความมา ฉันยิ้มน้อยๆ แล้วตอบเธอกลับไป ปาริสทำการบ้านอยู่ เหลียงมีอะไรหรือเปล่า เหลียงเห็นเพจคณะเราแชร์กิจกรรมจิตอาสามา ปาริสเห็นหรือยัง น่าสนใจดีนะ ได้ชั่วโมงกิจกรรมด้วย ใช่ที่ต้องไปค้างคืนอำเภออื่นใช่ไหม ใช่แล้ว อันนั้นแหละ ปาริสสนใจไหม เหลียงอยากไปอ่ะ น่าสนใจนะ ช่วงนั้นก็ปิดเทอมแล้วด้วย เย่ งั้นปาริสอย่าลืมกรอกข้อมูลสมัครนะ เหลียงก็ยังไม่ได้กรอกเหมือนกัน เหลียงรอปาริส ได้เลย ปาริสจะกรอกตอนนี้แหละ เหลียงส่งสติกเกอร์กลับมา เป็นอันจบบทสนทนา ฉันอดที่จะหัวใจพองโตไม่ได้ เมื่อรู้ว่าเหลียงรอฉัน เหมือนกับว่าถ้าฉันไม่ไป เหลียงก็จะไม่ไปอย่างนั้นเลย ข้อมูลถึงไหนแล้ว ผึ้งที่นั่งหาข้อมูลอยู่นานถามฉันขึ้น เกินครึ่งแล้วล่ะ เออผึ้งไปเข้าค่ายจิตอาสากันไหม อันล่าสุดที่เพจคณะประกาศมานะ อืม ฉันสมัครไปละ ไม่เอาอ่ะ เสร็จจากงานกลุ่มนี้ก็ต้องต่อด้วย final ฉันไม่มีแรงเหลือแล้ว ฉันอยากพักผ่อนมากกว่า ผึ้งพูดอย่างเพลียๆ เพราะอีกไม่ถึงเดือนก็ถึงเวลาสอบ final ของเทอมที่2 เป็นอันจบปีหนึ่งอย่างสมบูรณ์ แน่นอนว่าก่อนจะได้สอบก็ต้องผ่านมหกรรมโปรเจกต์ใหญ่ของแต่ละวิชาไปให้ได้ก่อน ไม่แปลกที่ผึ้งจะไม่อยากไปด้วย แต่ได้ชั่วโมงกิจกรรมด้วยนะเว้ย ไม่ไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยหรอ ฉันก็ยังไม่ยอมแพ้ พยายามตื้อเพื่อนสาวต่อด้วยการเอาชั่วโมงกิจกรรมมาล่อ แกก็ไปกับเหลียงไม่ใช่ไง พึ่งละสายตาจากจอคอมพิวเตอร์แล้วหันมาหรี่ตามองฉัน แกรู้ได้ไง ฉันถามเพื่อนสาวตาโต เรานั่งห่างกันพอสมควร ไม่มีทางที่พึ่งจะเห็นว่าเมื่อกี้ฉันคุยกับใครแน่นอน แม่ซื้อฉันบอกมา พึ่งหัวเราะในลำคอ แล้วตอบคำถามของฉันด้วยประโยคที่ดูเหนือธรรมชาติ What? ฉันกรอกตามองบน พร้อมกับส่ายหน้าอย่างหน่ายใจ โอเค เอาที่เพื่อนสบายใจก็แล้วกัน เดือนกว่าๆหลังจากที่การสอบไฟนอลผ่านไป เป็นอันจบปีหนึ่งอย่างสมบูรณ์ ซึ่งตอนนี้มหาวิทยาลัยอยู่ในช่วงปิดเทอมแล้ว แต่ก็จะมีนักศึกษาบางส่วนที่ยังไม่ได้กลับบ้าน เพราะมีกิจกรรมเพิ่มเติมที่ต้องทำหลังสอบเสร็จ หนึ่งในนั้นก็คือกิจกรรมเข้าค่ายจิตอาสาที่ฉันกับเหลียงเคยสมัครไปนั่นเอง ซึ่งเช้าตรู่วันนี้ก็คือวันเดินทาง กิจกรรมจิตอาสาเป็นกิจกรรมที่ทางมหาวิทยาลัยจัดขึ้นทุกปี ส่วนใหญ่ก็จะไปซ่อมแซมบูรณาการสถานที่ต่างๆ เช่นโรงเรียน วัด สถานที่สำคัญของชุมชน อย่างในปีนี้จะเป็นโรงเรียนประถมที่อยู่ต่างอำเภอ ซึ่งไกลจากมหาวิทยาลัยพอสมควร แผนงานที่วางไว้คือไปซ่อมแซมอาคารพละและห้องน้ำของโรงเรียน รวมไปถึงมีการบริจาคอุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬาให้กับน้องๆด้วย ซึ่งกิจกรรมนี้จะอนุญาตให้นักศึกษาปีที่1และปีที่2เข้าได้เท่านั้น ฉันเองก็ไม่ใช่เด็กสายกิจกรรมนักหรอก เหตุผลหลักที่ไปครั้งนี้ก็เพราะเหลี่ยงเลย ไงปาริส พึ่งไม่ได้ไปด้วยหรอ เพื่อนผู้หญิงในสาขาทักฉันขึ้น ขณะที่เธอกำลังตรวจเช็คสัมภาระ ไม่ได้ไปแก พึ่งบอกไม่มีแรงทำกิจกรรมต่อแล้ว ขอพักยาวๆช่วงปิดเทอมดีกว่า ฉันบอกเพื่อนขำๆ ความจริงพึ่งกลับบ้านไปตั้งแต่สอบเสร็จได้ไม่กี่วันแล้วล่ะ เข้าใจเข้าใจ ทั้งงานทั้งสอบของเทอม2นี่หนักเอาเรื่องเลย เธอพยักหน้าอย่างเข้าใจแล้วหันไปคุยกับเพื่อนกลุ่มตัวเองต่อ ยืนรอไปได้สักพัก สายตาฉันก็เหลือบไปเห็นเหลียง เธอโบกมือสูงทักทายฉันจากอีกฟากหนึ่งของถนน ปาริส เหลียงมาแล้ว เสียงสดใสของเธอดังมาแต่ไกล ฉันเองก็ยกมือโบกทักทายเธอกลับ เธอลงมาจากรถส่วนตัวที่คาดว่าจะเป็นของจอย เฟรมกับไอซ์ก็เดินตามมาด้วย เหมือนจอยจะแค่มาส่ง เพราะพอคนอื่นลงจากรถ จอยก็ขับออกไปเลย หวัดดีทุกคน ฉันทักทายเมื่อพวกเธอเดินมาถึงตรงที่ฉันยืนอยู่ หวัดดีปาริส คนเยอะอยู่นะเนี่ย เฟรมทักฉันพร้อมกับมองไปรอบๆ ใช่ รถทัวร์2คันกับเด็กอีก60คน ฉันตอบเฟรมแล้วหันไปมองเหลียง วันนี้ชุดที่เธอใส่ก็ยังสไตล์เดิม เท่เหมือนเดิมเลยสาวหวานของฉัน ฉันขำความคิดตัวเองที่เรียกเธอแบบนั้น จะทำยังไงได้ล่ะ ก็รูปลักษณ์ของเธอแสนเท่ แต่นิสัยของเธอกลับเรียบร้อย ฉันเลยต้องเรียกแบบนั้น ปาริสมีอะไรหรอ สงสัยฉันมองเธอนานไปหน่อย เหลียงเลยถามขึ้น ทั้งเฟรมและไอซ์ก็เลยหันมามองฉันด้วย ไม่มีอะไร วันนี้เหลียงแต่งตัวน่ารักมากเลย เหลียงที่ชอบให้ชมว่าน่ารัก พอได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มจนตาหยี ถามจริง ปาริสแกดูยังไงเนี่ย ยายเหลียงแต่งตัวแมนจะตายชัก ไอซ์ประท้วงคำชมของฉัน ไอซ์อ่ะ เหลียงเรียกไอซ์อย่างงอนๆ ก็จริงนี่นา บอกให้เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวบ้าง แล้วก็หัดแต่งหน้าบ้าง ถึงนิสัยแกจะเรียบร้อยขนาดไหน ผู้ชายก็ไม่กล้าจีบหรอก เพราะทรงแกแมนกว่าเขาอีก จริงไหมเฟรม ไอซ์พูดกลัวหัวเราะเสียงดัง แล้วหันไปถามเฟรม เฟรมก็พยักหน้าขำๆ นั่นยิ่งทำให้เหลียงงอนแก้มป่องเข้าไปใหญ่ แต่ก็ไม่ได้โกรธจริงจัง พวกเธอเป็นเพื่อนที่สนิทกัน มักจะชอบพูดจาหยอกล้อกันเป็นประจำอยู่แล้ว เดี๋ยวกลับมาจากค่าย ปาริสช่วยสอนเหลียงแต่งหน้าดีไหม ฉันเสนอตัวออกไป ดีเลย ปาริสช่วยเหลียงแต่งหน้าให้สวยกว่าไอซ์ไปเลยนะ เหลียงบอกกับฉันอย่างลิงโลด แล้วหันไปยักคิ้วกวนๆใส่ไอซ์ ความจริงเหลียงไม่แต่งก็สวยอยู่แล้วล่ะนะ ฉันพูดเสียงจริงจังขณะที่มองหน้าเหลียงไปด้วย โหย โอ๋กันเข้าไป ปาริส แกนี่สปอยเหลียงเก่งกว่าไอ้เฟรมที่เป็นเพื่อนสนิทอีกนะเนี่ย ไอซ์พูดอย่างหมั่นไส้ ก็คนมันรักมันเอ็นดูกันอะเนาะ อะไรก็ดีไปหมดแหละ เฟรมพูดขึ้นหลังจากเป็นผู้ฟังมานาน ทำไมฉันรู้สึกแปลกๆกับประโยคของเฟรมกันนะ ฉันไม่รู้จะตอบอะไร เลยเฉมองนั่นมองนี่ไปเรื่อย เฟรมที่เห็นอาการเลิ่กลั่กของปาริส ก็ส่งเสียงหัวเราะในลำคอ พร้อมกับส่ายหน้าอย่างคนรู้ทัน รถมาแล้วนะคะนิสิต มารวมตัวกันตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะเช็คความเรียบร้อย เราจะให้ขึ้นรถตามลำดับนะ อาจารย์ช่วยหยุดบรรยากาศกระอักกระอ่วนของฉันเอาไว้ได้ ท่าทางของเหลียงเองก็ไม่ได้เอะใจอะไรกับคำพูดของเฟรมเลย ยังคงยิ้มร่าเริงเช่นเคย ฉันเลยรู้สึกโล่งใจไปด้วย ฉันคิดมากไปหรือเปล่านะ รู้สึกว่าเฟรมเหมือนจะรู้อะไรเลยแฮะ เดี๋ยวเหลียงนั่งกับปาริสเอง เหลียงพูดหลังจากที่พวกเราขึ้นมาบนรถกันแล้ว ตัวติดกันจริง ฉันก็ตั้งใจจะนั่งกับเฟรมอยู่แล้วแหละ ไอที่ได้ยินเหลียงพูดแบบนั้นก็เอ่ยแซวตามคาด พร้อมหันไปหาแนวร่วมอย่างเฟรม ใครบอกต่างคนต่างนั่งเลยฉันกับแก แต่เฟรมกลับปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย ไม่เอาสิ ไอจะนั่งกับเฟรม มามามานั่งด้วยกัน ไอพูดเสียงเล็กเสียงน้อยใส่เฟรม จนเฟรมต้องรีบเดินหนีไปหาที่นั่ง ฉันส่ายหน้าขำๆให้กับพวกเธอทั้งสองคน แล้วหันมาเตรียมจัดแจงที่นั่งของตัวเอง ปาริชนั่งด้านในนะ เดี๋ยวแดดออกแล้วมันจะร้อน เหลียงเสนอจะนั่งริมหน้าต่าง เพราะมันอยู่ฝั่งแสงอาทิตย์สาดเข้ามา เธอทำฉันประทับใจอีกแล้ว มันอดรู้สึกดีไม่ได้จริงๆ ที่เธอเอาใจใส่กันแม้เรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ งั้นสลับกันนั่งนะ ถ้าเหลียงร้อนจนไม่ไหวก็สลับที่กับปาริช โอเคไหม โอเค เอาตามนี้เลย เธอพยักหน้ารับคำฉันยิ้มๆ แล้วเราก็พากันนั่งลงเพื่อหลีกทางให้คนอื่นเดินได้สะดวก รถเคลื่อนตัวออกมาได้สักระยะ จากเสียงเจ้ยแจ้วที่ดังอยู่ก็เริ่มเงียบลง เพราะทุกคนตื่นกันค่อนข้างเช้า เลยพากันหลับไปอีกรอบ ปาริชว่าที่นั่นจะมีผีไหม แต่ก็จะมีคนหนึ่งที่คุยจ้อไม่หยุดตั้งแต่รถเคลื่อนตัวออก เหลียงชวนฉันคุยสารพัดตั้งแต่เรื่องมีสาระไปถึงเรื่องเรื่อยเปื่อย ซึ่งฉันก็ให้ความร่วมมือกับเธอเป็นอย่างดี ไม่แน่ใจแฮะ เหลียงกลัวผีเหรอ ฉันถามเธอกลับไป ก็กลัวนะ แต่เหลียงเชื่อว่าถ้าเรามาดีสักอย่างเขาคงไม่มายุ่งกับเราหรอก ใช่ ปาริชก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ฉันพูดขณะหยิบหูฟังออกมาจากกระเป๋า แล้วก็เสียบเข้ากับโทรศัพท์ ฟังเพลงกันไหม ฉันยื่นหูฟังข้างหนึ่งให้เหลียง แล้วถามเธอขึ้น เอาสิ เหลียงรับไป แล้วนั่งนิ่งรอฉันเปิดเพลง ช่วงนี้เหลียงฟังเพลงนี้อยู่เหมือนกัน เพราะมาก ยิ่งตรงท่อนนั้นนะ แล้วเราก็คุยกันเรื่องเพลงยาวไป เหลียงง่วงยัง นอนบนไหล่ปาริชก็ได้นะ หลังจากคุยกันเรื่องเพลงอยู่นาน เหลียงก็เงียบเสียงลง พร้อมทำท่าสับผงกอยู่หลายรอบ เหลียงก็อยากซบนะ แต่กลัวปาริชปวดไหล่ เหลียงเองก็คงจะปวดคอ เธอพูดกลัวหัวเราะ ฉันยังงงกับคำพูดของเธอในตอนแรกก็เริ่มเข้าใจ เพราะเหลียงสูงกว่าฉันเกือบ10 เซน เวลาซบไหล่คงจะต้องเอียงคอมากกว่าปกติ ปาริชซบบนไหล่เหลียงสิ แล้วเหลียงก็จะซบทับปาริชอีกที เหลียงเสนอ ตอนแรกฉันก็กลัวเธอปวดไหล่ แต่เหลียงยืนยันว่ารับน้ำหนักฉันได้สบาย ฉันหัวใจพองโตและรู้สึกอบอุ่นมาก หญิงสาวร่างสูงที่นั่งข้างๆกัน ทำฉันใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะมาตั้งกี่ครั้งแล้วนะ ฉันเองก็ไม่มีภูมิต้านทานเอาซะเลย เพราะทันทีที่หัวฉันซบลงบนไหล่เธอ แล้วเธอก็นอนซบฉันลงมาอีกที ความใกล้ชิดที่มีมากกว่าปกติ ทำฉันเขินจนแทบเก็บอาการไม่อยู่ หัวใจฉันเต้นแรงมากจริงๆ กลัวเหลือเกินว่าเธอจะได้ยินมัน ผ่านไปพักใหญ่ๆ หัวใจฉันถึงค่อยสงบลง และทั้งฉันและเหลียงก็พากันหลับไป